โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่รายการ GUIDE D สามเก้า นะฮะกับ เกม VR เช่นเคยนะครับผม ท่องสู่นรกบนดาวอังคารเพื่อสร้างอาณานิคมใหม่สุดเลวร้ายนะฮะเออเราก็มากลับกับ part สามนะครับผม part สามนะโอเคเดี๋ยวผมขอมาหาแร่ copper ก่อน part นี้เราจะมาทำไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเครื่องเครื่องพลังงานเอ่อเครื่องเชื้อเพลิงนะครับผมเพื่อกับการสร้างจรวดนะครับผม สองอย่างนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oxygen level below fifty percent.
ไอ้เชี่ยออกซิเจน low นี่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 อ้าวบ้านกูหายอ๋ออยู่นู่น อ่าคราวนี้ เรา มีอะไรบ้างวะเรามี copper กับเหล็กเหล็กมีแค่เนี้ย เดี๋ยวนะ ผมขอทำการซื้อไอ้นี่ก่อน ไม่พอนี่หว่า mission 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 โอเคนี่อันนี้คือจรวดนะครับผมจรวดในการหาตังของเรานะตังตรงนี้นะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเปิดชัดๆมองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเปิดชัดๆนี่ตังตรงนี้ของเรานะครับผม ตอนนี้ใช้ไปหมดศูนย์บาทแล้วไม่มีเงินไม่มีเงินเออ เขาต้องใช้ไอ้แร่นี้ อ่ะนี้มาหนึ่ง อ่ะวัดเข้าไป แล้วก็ เราจะสร้างเครื่องนี้ด้วย อัน ก่อนจะได้พลังงานเราต้องสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะครับผมโปะเข้าไปอ้าวไอ้เหี้ย low power เลยกู อ้าวอ้าว อ้าวไอ้น้อง ชิบหายแล้วลืมไปแม่ง low power ก่อน เราลืมดูสถานการณ์เราต้องสร้างไอ้นี่ก่อน อ่าอาชิบหายเลย เหล็กไม่พอ สร้างไอ้นี่ไว้ก่อนแล้วกัน ปลายน่าจะประมาณสองอันโอเคเดี๋ยวผมขอไปหาเหล็กสักเขาโอเคแล้วก็อันนี้ ปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยว อาหารเรายังไม่ได้แดกเลยนี่หว่าชีวิต แดกไปก่อนได้ฮะ ได้แค่เนี้ย โอ้ชีวิต ชีวิตกูโคตรมีสีสันเลย สร้างขึ้นมา power พลังงาน จึ๊บเก็บเข้าไป เราจะทำการสร้าง power อีกรอบหนึ่งแม่งแดกพลังงานเยอะซะเหลือเกินนะ เอ้ยกดผิด นี่ แล้วก็ เออเราต้องสร้างอะไร คือสายสายไฟ โป๊ะป่ะ เชื่อไหมอ่าเรียบร้อยตอนนี้ พลังงานเรามีอยู่ ยี่สิบ มั่วมั่วดูไม่เป็นหรอกมั่วอย่างเดียวชีวิต อ่าเดี๋ยว นี่ โป๊ะไปเออ พลังงานแม่งพอแล้วอ้าวน้ำแข็งแล้วหมดเหรอโอ้เหลือแค่สองก้อนชิบหายแล้ว นี่ก็มีแต่แร่ copper งั้นเอาไอ้นี่ไว้ก่อนแล้วกันนะเออ เชื้อเพลิงแหล่งพลังงานเนี่ยฮะ พลังงานแค่นี้มึงขับเคลื่อนจรวดได้ไงวะ มีนิวเคลียร์อยู่ในนี้ปะเนี่ย อ่ะ โอ้ไปแล้วก็เราจะสร้าง ไอ้นี่ นี่ ฐานจอด จรวดโอเค โอเค โอ้โหมืดตึ๊บ เก็บเอาให้เอ้าเต็มแป๊บเดียวอะไรวะอ๋อเราลืมเอาแร่นั่นออก เชื้อเพลิงไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเราได้ใช้ สัก เอาแม่งหมดนั่นแหละ อ่านั่นแหละปุ๊บเก็บมาแล้วก็ เอาเชื้อเพลิงเก็บไปก่อนเชื้อเพลิง เชื้อเพลิง แล้วก็แร่ copper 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 แล้ว copper copper แดกไม่ได้ นี่ น้ำแข็งกูเหลือแค่ก้อนเดียว ไอ้ห่า จึ๊บ โอเค เรียบร้อยได้ป่าวะเออก็ได้แหละ เดี๋ยวเราจะเอาฐานแม่งมาตั้งไว้ตรงนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวขอดูกันนี่ ตั้งได้ป่าวะเอ้ยตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้ เดี๋ยวมันใจนี่เกินไปป่าวะ เอ้ย
Oxygen level below fifty percent.
โอ้โหออกซิเจนเหลือสี่สิบ อ่า โหลดออกซิเจนสักครู่นะครับผม โอเคออกซิเจนร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าไอ้เครื่องหานี้ไว้ทำอะไรได้บ้าง Connect แล้วก็ อ๋อนี่ไงตามราคาเลยก็คือ น้ำแข็งสี่ร้อยห้าสิบ แต่น้ำแข็งเราไม่ได้มีมากขนาดเรามี copper วะเออ copper นะ Copper ได้น้อยอย่างวะ นี่อะไรอ่ะ มาเลย แข็ง เฮ้ยแต่น้ำแข็งได้โคตรเยอะ อีนี่หกเลยยื้อ แพงไปนี่เอาแค่ copper กันเอามีสิ่งที่เรามี เอ่อสตาร์ท อุ้ย อ่ะ โอเค
Nutrition
ระบบน้ำมัน
low.
จุดเตาปฏิกรณ์เนอ โอเคสตาร์ท จึงก็ให้
Launch sequence initiated. Three, two, one, lift off.
อู้ไปแล้ว สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเออ โจ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่สองร้อยห้าสิบ อาร์ พี อยู่ที่ที่สิบห้า งั้น โอ้ร้อยห้าสิบเลยเหรอ ร้อยห้าสิบว่าร้อยห้าสิบอ่ะ เราก็ต้องตามคงตาม quest มันไปนะ โอเค แล้วก็นี่คืออะไรวะ โอ้สี่ร้อยเชี่ย ขูดเลือดขูดเนื้อกันเกิน สี่ร้อยเลยนะเฮ้ย โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะ เราต้องไปหาไอเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าแป๊บนึง เฮ้ย โอ้ไม่รู้คืออะไร แต่ให้รู้ดูไอ้นี่ก่อน นะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็ง เมื่อกี้มันบอกว่าเท่าไหร่สี่ร้อยใช่ปะ water หกเลยว่า water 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 ก็แปลว่าน้ำแข็ง แต่เราเอาไอ้นี่ดีกว่า อัดแม่งเลยทีเดียวเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ เรามีเชื้อเพลิงอยู่สองอัน แล้วก็ เอ๊ะ ใช่เหรอ เจ็ดร้อยห้าสิบสิ เออ นี่ water แต่ว่าเราไม่มีน้ำแข็ง งั้นแปลว่าเราก็ต้องไปหา นี่ รูทไปให้หมดก่อนเลย แต่เราต้องเอาไปเผื่อทำอาหารด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องไม่จากเราสิ วู้ เดี๋ยวเออเออเย็ดเรามีไม่พอ นี่เออเดี๋ยวผมว่าผมต้องสร้างไอ้ เครื่องผลิตไฟฟ้าอีก อีกสักสองตัว นะ ผมว่าต้องต้องสร้างอีกสองตัว ผมว่าตัวเดียว <laughs> สามตัวเฮี้ยนี่น่าจะไม่ พอกับไอ้เครื่อง
Oxygen level below twenty-five percent.
ไอ้เครื่องในบ้านเราแน่นอน ไอ้เครื่องในบ้านเราแม่งแดกพลังงานเยอะชิบหาย โอเคนะครับผม เราได้มาแล้ว มันบอกว่าต้องการไอ้นั่นหกใช่ไหม water หก สอง สี่ หก อาหารแค่สอง เราจะสร้างอาหาร หนึ่ง สอง นี่ แล้วเราก็ต้องเอาไปขายใช่ไหมก็ได้ปึ๊บ อ่า
Nutrition level below twenty-five percent.
แดกไปก่อนเลย เก็บไว้ทำไม จะตะกี้เหลือเท่าไหร่บวกยี่สิบ แดกไปสองอันหมด นั่นแหละ เรียบร้อย โย่ ว่าไง เงินเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญ start complete แล้วก็พลังงาน standby นะครับผม power ไป
Launch sequence initiated. Three,
เจอ
two, one, lift off.
โอ้ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไปอย่างไกล เงยยน คอกูจะหักเลย โอเค แล้วก็สำรวจเงิน ตอนนี้เงินมีอยู่แปดร้อยห้าสิบเหรียญ แล้ว อาร์ พี เราน่าจะไม่พอนะครับผม ผมขอดูภารกิจกัน ไปเก็บภารกิจกัน สิบ เย่ นี่เท่าไหร่ สิบ เจ๋ง แล้วก็นี่ก็สิบห้า เฮ้ย ได้เลยสิบห้าเลยวะ โอเค ต่อไปที่เราต้องการก็คือไอ เครื่องอะไรอ่ะ เครื่องอะไรวะ อ่ะ คอนเน็กไปก่อน เดี๋ยวเราเราต้องเอา อุ๊ย เชี่ยก็กดผิด อัปเดต station กับ นี่อะไร นี่เครื่องอะไรอ่ะ เครื่องนี้น่าจะสำคัญแล้วกูไปกดอะไรได้กี้ ไม่โดนตัว ไอ้ยี่สามร้อยแปดสิบ ไอ้หนู อันนี้ต้องการ อันนี้สอง อันนี้สอง เดี๋ยวเราสร้างเครื่องนี้ก่อนนะ ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม ผม ผมอยากรู้มากว่ามันคืออะไร อ่ะ ตอนนี้เหลือ ต้องใช้อะไรวะ ต้องใช้เหล็กกับ น้ำแข็งสอง เหล็ก เหล็กเรากะลิกะเลีย สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบดีกว่า เอาน้ำมันแล้วก็ water เดี๋ยวเราค้างไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
Nutrition level below fifty percent.
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part สี่นะครับผม part สามเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ part สี่นะครับผม part สี่เราจะมาทำการสร้างไอ้เครื่องนี้นะครับผมมันอะไรสักอย่างมันคือเครื่องอะไรไม่รู้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคือเครื่องอะไรเดี๋ยวผมจะไปหาแร่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มา craft เลยนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายนะฮะ